マンドリン派だったか？
สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้กลับมาพบกับเนื้อเรื่องราวของ Uma Musume Pretty Derby นะครับ ไปลุย บทที่หนึ่งตอนที่สิบสี่ เป็นตอนสุดท้ายของบทที่หนึ่งแล้วนะครับ ชื่อตอนว่า สาวม้าที่ได้ทะยานไปบนท้องฟ้า เมจิโร่แม็กควีน อะ
マクイーンさんが戻ってきましたよ。マクイーンさん、
คุณแม็กควีนกลับมาแล้วล่ะ คุณแม็กควีน
お疲れ様。
เหนื่อยหน่อยนะคะ <laughs> จะพูดไล่เสียงทำไมนะ อย่างว่าเนาะ character
皆さん、
ทุกคน
わざわざ迎えに来てくださったのですね。
อุตส่าห์มารับสินะคะเนี่ย
に着惜しかったな。
ได้ที่สองสินะ
けどいい勝負だったぞ。
แต่ก็เป็นการแข่งที่ดีนะ ได้ที่สองเหรอ ตอนที่เรานึกว่าจะชนะซะอีกเนี่ย ประเด็นคือ <laughs> แพ้ตัวประกอบ <laughs> คู่แข่งวันนี้ยอดไปเลยนะ
ええ、
ค่ะ
それは間違いありませんわ。
ไม่ผิดจากที่พูดเลย
調整も完璧でしたし、
ตอนแข่งกัน พลังสมาธิเองก็สุดยอดมากเลยค่ะ
勝負どころでの集中力もすごかったです。今日のレースに関しては
การแข่งวันนี้น่ะ
私の力負けでした。
ฉันแพ้แล้วค่ะ อืม แต่สีหน้าก็ยังดูค่อนข้างจะสดชื่นอยู่เลยนะ
とても実りの多いレースでしたから。
เพราะเป็นการแข่งที่
今の私に足りていないもの、
ได้สัมฤทธิ์ผลมากเลยยังไงล่ะคะ
今後鍛えていかなければならない箇所。
สิ่งที่ฉันยังขาดไปในตอนนี้น่ะ หลังจากนี้จะฝึกซ้อมให้มันดียิ่งขึ้นค่ะ
そのあたりのことがよくわかりましたわ。
ตรงส่วนนั้นน่ะเข้าใจเป็นอย่างดีเลยค่ะ
それに
ยิ่งกว่านั้น
それに
ยิ่งกว่านั้น
ジャパンカップの時とは違い、
เป็นการวิ่งที่ยอมรับได้
納得のいく走りはできました。
ต่างจากตอนแข่งเจแปนคัพค่ะ
トレーナーさんの、そして皆さんの期待を力に変えて
ได้เปลี่ยนความคาดหวังของคุณเทรนเนอร์กับทุกคนให้เป็นพลัง
全力で走れましたわ。
และสามารถวิ่งได้อย่างสุดความสามารถ
次も頑張ってください。
ต่อไปก็พยายามเข้านะคะ คุณแม็กควีน
ええ、
ค่ะ
もちろんです。
แน่นอนค่ะ
期待してますよ。
คาดหวังอยู่นะคะ เอส
また素敵なレースを見せてね、マックイーンちゃん。
ช่วยแสดงการแข่งที่สุดแสนจะวิเศษให้ดูอีกด้วยนะ แม็กควีนจัง
エースの名に恥じない走りをお見せいたしますわ。
จะแสดงการวิ่งที่จะไม่ให้ทำไม่ทำให้ชื่อเสียงของเอสได้เสื่อมเสียให้ดูค่ะ
よし、そんじゃレースも終わったことだし、
อ๋อ การแข่งก็จบแล้วด้วยสิ
トレーナーのおごりで飯食いに行くぞ。
ไปให้เทรนเนอร์เลี้ยงข้าวกันเถอะ <laughs> เอางั้นเลย แล้วดูทำท่า ไว้ใจได้เลย ก็คิดแล้วว่ามันจะต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะนะ เลยไปถอนเงินเตรียมเอาไว้แล้วน่ะ อืม ใจป๋าเลย
言いましたわね。
พูดแล้วสินะคะ แปลกๆกันเนี่ย
私、今日までレースのために食事制限をしていたのに、
เนื่องจากว่าฉันน่ะจะถึงวันนี้
お腹がペコペコですの。
เพื่อการแข่งแล้วก็เลยจำกัดการกินอาหารไว้นะคะ เลยหิวมากเลยน่ะตอนนี้
私たちの底知れぬ食欲を
เดี๋ยวฉันจะบอกให้เองค่ะว่า
みっちりと教えて差し上げますわ。
ความอยากอาหารที่ไร้ที่สิ้นสุดของพวกเราน่ะมันเป็นยังไง เอ๊ะ
あ、そうだ、せっかくだからオグリやライアンたちも呼ぼうぜ。
อ่ะใช่ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไปเรียกโอคุริ <laughs> กับไลอันมาด้วยเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ช้าก่อน ขอแค่โอคุริเท่านั้น กระเป๋าแฟบแน่ เดเดี๋ยวก่อน มาไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มันอะ <laughs> ตะกี้พูดว่าไปกดเงินมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ケチケチしない。
อย่างกเลยนะ
さあ行くぞ。
เอาล่ะ ไปกันเถอะ
<laughs> 行きますわよ、トレーナーさん。
ไปแล้วนะคะ คุณเทรนเนอร์ ทีมนิวซิลิอุส ที่ได้เริ่มต้นหลังจากการแข่งอาริมะกิเนนแห่งปาฏิหาริย์ของโอคุริแคป เทรนเนอร์หน้าใหม่ กับเอสหน้าใหม่ที่ยังไม่ชำนาญการ ทำได้แต่วิ่งไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็เป็นทีมทีมหนึ่งจริงๆสักที ถึงมันจะยังห่างไกลจากทีมที่ยอดเยี่ยม เหมือนช่วงนั้นก็เถอะ แต่ว่า มันได้ถูกถักทอไปด้วยความรู้สึกที่ได้สืบทอดมาจากรุ่นก่อน อืม
皆さん、
ทุกคน
行ってきますわね。
จะไปแล้วนะคะ แข่งรอบสองเลยเหรอ แข่งต่อเนื่องเหรอ
頑張れ頑張れエース。
พยายามเข้านะ พยายามเข้า เอซึ
見事連覇を果たしたらスイーツ食べ放題だってさ。
ถ้าฟ้าถ้าคว้าแชมป์ติดต่อกันได้ จะได้กินบุฟเฟ่ขนมหวานนะ
まあ、本当ですの？
เอ๊ะ จริงๆเหรอคะ
まだ行っちゃダメですよ。マックイーンちゃんの集中力が切れちゃう。
ยังพูดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวสมาธิของแม็กวินจังก็กระเจิงกัน กระเจิงเอาหรอก
気合が入るかなって思ったんだけど、逆効果だ。
ก็คิดว่าอยากจะให้เป็นกำลังใจนะ แต่ผลลัพธ์มันกลับกันเหรอเนี่ย
ヘイスー、
เอส
集中集中。
ตั้งสมาธิ ตั้งสมาธิ
そ、そうですわね。
น่ะ นั่นสินะคะ
集中、
ตั้งสมาธิ
集中、
ตั้งสมาธิ
集中。
ตั้งสมาธิ <laughs> น่ารักอะ แม็กควีน คู่แข่งคือโทไคเทโอ สาวม้าผู้ไร้พ่ายน่ะ เทโอจังเหรอ จะมีบทไหมเนี่ย ดูจากการแข่งขันจนถึงตอนนี้ ความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้น่ะ เป็นของจริงเลย การแข่งนี้คงจะได้รับความนิยมอันดับหนึ่งนั่นแหละ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น คนที่จะชนะน่ะ คือเธอ
任せてくださいませ。
ไว้ใจได้เลยค่ะ
今の私は
ฉันในตอนนี้
皆さんに背中を押していただいて、
ที่ได้ถูกทุกคนผลักดันหลังอยู่น่ะ
天までも登っていけそうな気分ですわ。
แม้แต่สวรรค์ก็รู้สึกว่าจะไปถึงได้ค่ะ คาดหวังอยู่นะ เอส
ええ、
ค่ะ
必ず勝ってまいります。
ยังไงก็จะชนะให้ได้ค่ะ
メジロマックイーン、メジロマックイーン、リードをさん馬身に広げた。
เมจิโรแมคควีน เมจิโรแมคควีน ขึ้นนำมาแล้วค่ะ
先頭メジロマックイーン、ゴールイン。
เมจิโรแมคควีน เข้าเส้นชัยไปแล้ว
史上初春の天皇賞に連覇を達成。
ได้ชนะการแข่งขันเทนโนโชฤดูใบไม้ผลิสองครั้งติดต่อกัน เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ค่ะอืม คือเหมือนจะเป็น time skip ใช่ไหมแบบ skip เป็นการแข่งขันเทนโนโชเลย อ๋อ ก็ว่าอยู่
おめでとう、マックイーン
ยินดีด้วยนะ คุณแม็กควีน
感動です。
เออประทับใจจังเลยค่ะ
やっぱりすごいな、
ว่าแล้วเชียว
うちのエースは。
สุดยอดไปเลยนะ เอสของทีมเราน่ะ
ありがとうございます、
ขอบคุณมากๆค่ะ
皆さん。
ทุกคน
私はこれからも
ฉันน่ะ
皆さんの夢であり続けてみせますわ。
หลังจากนี้เอง ก็จะเป็นความฝันให้กับทุกคนต่อไปให้ดูค่ะ อืม มีต่อไหมเนี่ย ไม่บอกนะจบเลย โอเค จบเลยละ ก็จบกันแล้วครับกับในเรื่องหลักของ Uma Musume Pretty Derby บทที่หนึ่งนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อืม แล้วบทที่สองจะเป็นในเรื่องของน้องข้าวแล้ว ก็รอติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ